สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ผู้ติดตามและคุณผู้ชมทั้งหลายเด้อ มื้อนี้ก็ ห้าโมงครึ่ง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้จะได้ลงคลิปไม่เยอะนะฮะ สองคลิปสามคลิปแค่นี้แหละ วันนี้ก็ฝนตกนะฮะ การที่เราอัปโหลดคลิปวิดีโอเนี่ยไม่ว่าอยู่อยู่ที่ไหนก็อัปโหลดได้หมด นะ พอเวลาเราอัปโหลดที่ไหนก็มันแต่ก็ ไม่อยากให้มัน ไม่อยากให้มีคนเยอะนะ ถ้าคนเยอะเราพูดอาจจะไม่ ตั้งสติไม่ได้ไง มันมันมันก็คือ ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงครับ หิวน้ำ หิวน้ำกินน้ำเย็นพอดี ถ้าเราอยู่ตามไร่ตามสวนตามทุ่งนา แล้วก็เอา ถ่ายถ่ายวิดีโอไว้ไม่ต้องถ่าย เยอะสักเท่าไหร่นะประมาณสามนาทีกว่าๆสำหรับคลิปมือใหม่นะฮะ สำหรับคลิปมือใหม่เอาไม่ต้องถ่ายคลิปเยอะ เพราะว่าเราอยู่อยู่ข้างนอกอยู่ตาม ทุ่งตามอยู่ตามทุ่งนาตามไร่ตามสวนก็มันอาจจะได้ยิน เสียงนกเสียงกามั่ง ชมวิวก็ดีนะฮะนะ แล้วเราจะพูดได้ดีกว่าเราอยู่ที่บ้านเนาะเพราะว่าอยู่ที่บ้านนี้ มัน ได้ยินแต่เสียงคนเสียงรถเสียงอะไรนี่ ก็มันก็ได้เหมือนกันแหละนะแต่ว่า พอเวลาเราเราอัปโหลดคลิปยาวเนี่ยนะมันมันช้าเน็ตมันช้าเนี่ยพอยิ่งเล่น YouTube เยอะ เน็ตเราก็ มันจะ ลดลงอีกหน่อยหนึ่งนะ นะพอเราใช้เน็ตเดือนละสองร้อยกว่าบาทเองมันไม่แพงหรอกนะ เพราะว่าเราเราคิดว่ามันมันจะได้ ค่าตอบแทนของเราอยู่ไหมอย่างเงี้ยเราก็ ลุยไปเลย ลงมือทำนะฮะถ้าอยากได้เราก็ลงมือทำ ลงมือทำนะ อย่ามัวแต่ว่าคนอื่นเขา เขาได้เขาได้มายังไง มันก็เหนื่อยแหละ ไม่มีใครรู้สักคนนะฮะ